เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วย วันนี้เราก็จะมาเปิดโอกาสให้ถามคนละหนึ่งคำถามนะครับ ก็แค่แม่นแบบนี้ อืมแบบนี้แบบนี้ ปั๊บ ฟึบ น่ะน่ะนั่นแหละไอตัวน่ะ น่ะเออแล้วก็เขียนคำว่าถาม นะเออ ก็ นั่นแหละตามนั้นนะ เออ ถ้าไม่ทำแบบนั้นผมก็ น่าจะอ่านไม่รู้ที่อ่านไม่อ่านเดี๋ยวดูก่อน เออแล้วเราก็จะมาทำคลิปตอบกันนะครับเออ เปิดโอกาสให้ถามนะครับ ก็ใครอยากถามอะไรก็ ถามมาได้นะครับเออ เออถามมาได้ ก็ ก็อย่าลืมถามกันด้วยนะครับก็ มาเดี๋ยวให้ดู skin ใหม่เลยดีกว่า เออ มุมมองที่สาม นี่นี่ skin ใหม่ เป็นไง นี่แหละ skin ผม เออ skin นี่อาจจะไม่ได้แจกนะครับ เอออาจจะไม่แจก แม่ง skin เห็น skin เก่า ไปเล่นมินิเกมนั้นอะ เจอ หมามันก็เห่าจังเลยก็นั่นเอง เอออย่าเพิ่งนอกเรื่องกันแล้วก็ปะ ก็ผมเปิดโอกาสให้ถามนะครับแค่ นี่ เออทำให้อีกรอบ นะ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 ไอตรงเนี้ยนะไอที่มันเป็นขีดอะแล้วก็เขียนคำว่าถาม โอเคนะถาม เออ ก็ไหนดูที่สแลกอะไรที่ว่า ไม่ได้ ก็ โอเคนะเข้าใจไหมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วก็ก็สำหรับคนที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับก็คลิปนี้อาจจะเสียงเบาอะไรต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็ไปเปิดโอกาสให้ถาม ไป อาจจะทำเรื่อยๆเออบ๊ายบาย